สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับผมไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมารับชมต่องวดครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาครับโค้งสุดท้ายมาหาปู่พี่น้อง เลขในขันน้ำมนต์ปู่เห็นชัดครับ 530 และเนาะพี่น้องเนาะครับแต่ว่าชุดที่ปู่ให้ต่องวดครับมี 903 นะครับเนาะถ้าตัดกับ 03 30 นะครับเนาะมาย้ำโค้งสุดท้ายหังเห็นคักหังเห็นชัดพี่น้องครับ FC ก็ว่าโอ้เห็นตรงๆเห็น530พี่น้องเนาะพามารับชมนำกันพี่น้องเดินทางมาหอดมาถึงแล้วงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566นะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเขาไปหาปู่นำกัน เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ ครับเห็นชัดพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วมาหาปู่ก็เห็นชัด นะครับเอาเข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชม <laughs> เห็นชัด
สอง
2 3บ่
เขาน้ำห้องรถนา
จ้า
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อะครับปู่อาสาธุนะปู่เนาะครับผม โค้งสุดท้ายมาหังเห็นชัดปู่530ใน FC ว่าในขันน้ำมนต์มือที่ผมมามือนั่นน่ะ
มือสุดท้าย
มือสุดท้ายใกล้มือนั่นเลยครับท่านผู้ชม
ใกล้ๆมือนะคะ
เอานี่งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะครับเนาะ ให้ FC เพิ่นได้เห็นนำนี่ครับผม นี่ครับโอ้03มีอยู่แต่ว่าปู่ว่า ให้ตัดเอาปู่ว่าให้ไปตัดหลายตัว ปู่ อันนี้รอบแรกที่มาหาปู่ด้วยนี่ นะที่มี903พี่น้อง นี่ครับมา03นะครับท่านผู้ชม03พี่น้อง นะครับ ในขันน้ำมนต์ของเก่าอันนี้เฮ็ดไหมบ่ปู่
ไม่
เฮ็ดไหมแล้ว ท่านผู้ชม ทำใหม่แล้วดูขันน้ำมนต์กัน
สิบอกวันนี้แล้วกันนะ
เสียงวดนี้บ่ปัว เห็นชัดแต่ปัว <laughs> เอาท่านผู้ชม เอา พี่น้อง โอ้ ปูเห็นปูเป็นว่าเป็นตัวไหนปู ปูว่าตัวไหน ปูว่าตัวไหนเนี่ยนี่
เก้า
เก้า
แม่นอยู่พอ
73
9073ผมว่า2073
แม่นค่ะหนูก็เห็นเป็น2073 <laughs> ปู่ว่าเป็นเก้า
โอ้โหคือว่าเป็นเก้าปู
มักสองกันแล้วแต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นตีเอาถ้าเพิ่น
ครับ
ตีให้นะถ้าตีเอาถ้ากันถือก่อนว่าถ้าเพิ่นเป็น
วันนี้เห็น20งามๆเลยค่ะปู
ปู
สาม
เลขที่นั่นนะปูสามตัวเลยเลยนะ
แบตเตอรี่
นี่62ก็ได้2
ปู
แม่นหมดทั้งหาตัวเลย
เน้น ปูเน้นให้ผมตั้ง265พี่น้องงวดนี้ครับเลข265นี่นะครับมา03เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเดี๋ยวจังฟังน้ำปูเดี๋ยวให้ปูตีให้น้ำปูตีเอาตัวใดก่อนครับ นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆอีกเด้อ
นี่จ้ะ เรียกแต่อะไรให้เจออะไร
อันนี้
ไอ้ใบ
เอา
ไอ้ใบจากสีเดี๋ยว
ครับปู
มันเลขสองเลยนะเอา
ปูได้ตีเป็นเลขเก้า
เออ
มันเลขสองนี่ดิปูนี่ <laughs> นี่พี่น้อง
แต่ว่า
มีสองมีเจ็ดมีศูนย์มีสาม
มันจะเป็นเลขเก่าไทยบ่ปูจังซั่น
ครับ ปูจะจับปูจับให้เป็นตัวใดปู
970
970ปูว่าพี่น้องนะครับเนาะเอา
970
ครับเอาตามปูเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นจังใดจังเตียวครับเนาะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้อง <laughs> 31มาต่องวดแล้วนะครับท่านผู้ชม FC ว่างวดที่แล้วเบิ่งน้ำปู530เป็นว่านะครับอันนี้ตัวเลขพี่น้องปูว่ามีเก้านี่ครับอันนี้ปูว่าเลขเก้าพี่น้องปูว่าเลขเก้านะครับเนาะครับ
เลขสาม
มีเก้ามีสามมีสามมีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์บ่ปู970บ่ปู
370
เอาปูเอา370 370 970บ่ปูได้เอา
29
ครับเอา370 370แล้วก็
ล้าง29เบิ่งไงเป็นสองกับเลขเก้า
เลขสองกับเลขเก้ามาปูแล้วก็970มาปู970
นั่นแหละ
ครับแค่นี้บ่ปู
29นะ
สองตัวตัดตัวไหนปู70บ่
เอาก็เอา70กับ29
70กับ29นะครับเนาะ
นั่น
กับ29พี่น้องผมว่ามันนี่ดิปูนี่207นี่
แต่เพิ่นสิแพ้กันตีเอาโอ้ยตีเอายังตีให้
<laughs> ปูตีให้แล้วจังแม่น
ว่าตีไอ้ตัวมันกะจับบ่ถือคู่ซื่อ
งวดที่แล้วนี่เห็นปูผมมาเห็น 30 พี่น้อง
7นี่ก็เป็นชัดอยู่เนาะค่ะ หรือว่าท่านใดจะเห็นเป็น1หรือว่าตัวใดก็แปลเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาผมมานี่พี่น้อง
จับแซ่บ่ถือคู่ซื่อ
นี่เอาท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่ปู
จับแซ่
เห็นชัดจับแต่903เพราะว่าอันนี้พี่น้องนี่งวดที่แล้ว
เป็นนำไอ้ต้น
ครับ
95นำ930
<laughs> นี่ปูไปเน้นให้95
30นะ
ปูไปนั้นเน้นให้แต่950นี่พี่น้องงวดที่แล้วนี่
50
โอ้ 530เต็มๆนี่
530
FC ก็ยังมา530เต็มๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้จะบอกเป็น207ปูว่าเป็น9พี่น้อง ปูว่าเป็น9บ่าวเฒ่าว่าเป็น2เลยพี่น้องเอาบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวกันให้อันนี้เป็นตัวกันของบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องบ่าวเฒ่าเห็นเป็น207ครับเนาะกัน207กับ203นะครับตัวกันคือตัวนี้พี่น้อง027ตัวกันคือ02กับ03นี่ปูที่จริงปูไป
03
เอามันอยู่ในนี่เดี๋ยวปูมันเห็นชัดเนาะนี่
ค่ะ
เพราะว่า70เนี่ย90ตัดเอาได้อพี่น้องได้90นะ
ถ้าบ่มัก30ก็32เนาะค่ะ นี่
นี่
ต่อเลข3งามอีหลี3กับ
กัน
0เห็นชัดเนาะค่ะ
ปูมักคู่ใดหลายก็กันได้เนี่ย370กับ970เนี่ย
น้ำมักสองตัวนะ
มักตัวใดปู
น้ำสามนะ990นั่นแหละ
อันใดปู
390
390
เอา390นี่ว่าปูเอาปูว่า390นี่พี่น้องเอา90ไปนำ
กลับมา
เลขอยู่นี่แหละพี่น้องปูว่า
ในขันน้ำมนต์นี่นะเนาะ
เอา
มันจับ
หามันจับ
คู่ซื่อ
จับในนี่นะปูเนาะท่านผู้ชมฐานเน้นเน้นเน้นนี่บ่ปู370หรือ970
นะนะศูนย์นาทีในรถ390นั่นแหละ
ให้เน้นตัวนี้อ๋อปูว่าให้เน้นตัวนี้พี่น้อง เน้นชุดนี้ เน้น390ก็จะเน้นกับ770 90เนาะปูเนาะครับท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นจังใดก็ลองตีเบิ้งนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา โอ้ครับ530 ปูวาคือจังสีละครับ ปูวาจะเขียนลงหลายนะครับ งวดที่แล้วนี่ 53
อาจมาตรงๆ
530 ก็เลยบ่ได้ นี่ครับ 530 เลยบ่ได้เขียนลง เพราะว่าปูนี่เน้นเลข 950 โอ้เนาะปูเนาะ เสียดาย นี่
อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้
ปูขอเบิ่งอันไหนนะครับ ไอ้ขันน้ำมนต์นี่นะครับผม นี่ครับ เลขเน้น ปูเลขเน้น 950 พี่น้อง นี่ท่านผู้ชม นี่ พี่น้องเห็นไหมครับ มือโค้งสุดท้ายมาหาปูนี่ครับ 950 ปูเน้นนี้ครับ ให้มันเก่า มัน 530 ปูเน้นนี่ 950 พี่น้อง ก็เลยเน้นให้แต่เอฟซี 950 ปูบอกสั่งพิซซ่ามากินเลย ได้
อาจจะมางวดนี้ก็ได้
650 มาให้ปู ได้กินพิซซ่าอยู่ปู แต่ถาดน้อย เพราะว่าปูไปเน้นแต่ 50 ผมก็นำ 50 นี่ท่านผู้ชม ปูว่าสั่งพิซซ่ามารอเลย ครับ ไปกินพิซซ่าถาดน้อยนะพี่น้องเนาะ งวดนี้เอา 70 อีกแล้ว
อาจจะมาลอยหลัง
50 ติปู นี่ปูเน้นคักพี่น้อง 9550 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ก็เข้าชุด 903 โค้งสุดท้ายของปูนี่หังมีแค่นี้ครับผม
เอาเบิด
320 นี่ก็อยู่ในนี่แหละเนี่ย เบิ่ง
ในนี่นะปูเนาะ แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ
2 นี่ 0
ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับเนาะ ครับ เลขขันน้ำมนต์ปูครับผม 370 970 390 ปูเน้นที่ 390
สองตัวก็เอาหมอแบบ
กับสองตัว 70 29 90 อันนี้ชุดกัน ชุดกันบ่าวเฒ่าด้วยพี่น้อง บ่าวเฒ่าเห็น 207 เนาะพี่น้อง บ่าวเฒ่าเลยลงให้ ถ้าบ่มักของบ่าวเฒ่าบ่เป็นหยัง เอาชุดของปู ชุดกัน 207 02 03 นี่บ่าวเฒ่านะพี่น้องเนาะ ครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ